วันนี้หน่อยมีมาเจนต้ามาแนะนำนะคะ นี่เลยที่หลายๆคนบอกว่าทำไมขายดีกันถล่มทลาย แล้วก็ลูกค้าติดใจกันงอมแงมนะคะ เพราะว่าจากที่เราปล่อยสินค้าไปเนี่ยประมาณ 4 เดือนกว่าแล้วนะคะ ก็ผลตอบรับกลับมาคือดีมากๆเลยนะคะ อย่างเช่นเรื่องบนเตียงค่ะ เขาบอกว่า กระชับมาก มัดใจสามีอยู่หมัดว่างั้น อันนี้ก็จะแบบว่า 18 บวกนิดนึงนะคะ แต่ถ้าเรื่องที่ไม่ 18 บวกจะช่วยให้เราดูแลร่างกายยังไงได้บ้างนะคะ ก็คืออย่างแรกเลยสำหรับคนที่ปวดท้องประจำเดือนนะคะ เมื่อทานมาเจนต้าต่อเนื่องเนี่ยจะรู้เลยว่าการปวดประจำเดือนเนี่ยลดลงหรือแทบจะหายไปเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครนะคะ มีตกขาวหรือน้องสาวมีกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะช่วยได้อย่างเห็นได้ชัดเช่นกันนะคะ สิวอักเสบที่เป็นสิวอักเสบกันเยอะๆนะคะ ทานมาเจนต้าไปต่อเนื่องสักเดือนหนึ่งเนี่ยก็เห็นได้ชัดเลยนะคะว่าสิวอักเสบหายไปไหนแล้วนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่แบบผมร่วงเยอะๆเป็นกำๆในห้องน้ำเวลาสระผมอะค่ะ ก็พอทานต่อเนื่องไปสักแบบ3กล่อง4กล่องก็เห็นได้ชัดว่าอ้าวผมจากที่เคยร่วงเป็นกำๆเฮ้ยไม่ร่วงแล้วนะ แล้วก็ร่วงแบบน้อยลงมากๆนะคะ แล้วก็เรื่องอะไรอีกอะเรื่อง ผิวพรรณนะคะ ผิวพรรณนะคะ ก็จะรู้สึกเลยว่าเมื่อตื่นมาส่องกระจกหุยรู้สึกว่าเฮ้ยสดใสนะคะ แล้วก็นอนดึกพักผ่อนน้อยแล้วก็ทำให้เราไม่โทรมนะคะ นอนดึกพักผ่อนน้อยทำให้เราไม่โทรมคืออยากจะบอกว่ามันดีมากๆเลย โดยเฉพาะสำหรับคนที่เป็นภูมิแพ้ด้วยนะคะ เพราะว่าในมาเจนต้าเนี้ยค่ะ มีวิตามินซีสูงมากๆนะคะ เมื่อเราเป็นหวัดเป็นภูมิแพ้นะคะ ทานต่อเนื่องคนที่เป็นภูมิแพ้ก็จะหายแล้วก็อาการหวัดนะคะ ก็จะแบบเดี๋ยวหน่อยไม่สบายอย่างนี้นะคะ สมมุติว่าเป็นหวัดใช่ไหมหน่อยก็ทานมาเจนต้าแล้วก็นอนพักผ่อนนะคะ ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่าพอตื่นมาเอ้า อาการหวัดคือหายไปโดยที่เราแบบ ยังไม่ต้องกินยานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากจะฝากนะคะสำหรับคุณผู้หญิงที่รักสุขภาพหรืออยากจะดูแลตัวเองนะคะ ก็ลองให้มาเจนต้าเข้าไปดูแลนะคะ รับรองได้ว่าคุณติดใจแน่นอนค่ะ